จะเอ๋เจอกันอีกแล้วจากคลิปที่สามของวันนี้ เมื่อเมื่อกี้ โอ้ยภูมิแพ้แล้ว ฝนตกนะสายสี่บางแคอ้อมน้อยนะฝนตก คลิปปีที่แล้วเมื่อกี้เราบอกว่าเราจะ ถ้ามีโอกาสได้ล้างหน้าให้ดูก็จะล้างซึ่งเราไม่รู้นะว่าล้างแบบไหนเนี่ยถูกหรือผิดหรือล้างแบบไหนแล้ว จะปลอดภัยกับชีวิตของท่านแต่นี่คือสิ่งที่ทองกวาวล้างแล้วใครที่ดู อยู่แล้วก็คิดว่าทองกวาวทำผิดช่วยแนะนำด้วยว่าไม่รู้ก็ว่าล้างสะอาดนะทำไมหน้าเป็นสิว นะจ๊ะ ก็ อยากจะขอความเห็นใจทุกคนเลยนี่ถอดคอนแทคเลนส์ออกแล้วนะจ๊ะไม่ต้องงงว่าเอ๊ะทำไมแบบหน้าไม่แบ๊วเหมือนคลิปที่แล้วหรือว่า หน้าก็ปวกเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย โอเคก็เริ่มกันอันดับแรกขออนุญาตจัดการกับเส้นผม เหน็บมันเข้าไป ทุกคนจะได้เห็นหน้าแท้จริงของเราแล้วนะจ๊ะ อันดับแรกที่ซื้อมาวันนี้นะคะก็คือตัวนี้ ที่บอกว่าอะไรนะ E อะไร Equal Series สักอย่างที่บอกว่านำเข้าจากอเมริกานะ <laughs> จะไหวไหม เสร็จแล้วตัวนี้ค่ะ ที่บอกว่าของ Maybelline Makeup Remover นี่ตัวที่สองแล้วนะสองตัวแล้วนะ มีอีก Baby Oil พอเราลงสามตัวนี้เสร็จใช่ปะทองกวาวก็จะ ไปล้างในห้องน้ำด้วยตัวนี้ Biore เป็นโฟมปุ๊บปุ๊บปุ๊บทาหน้ามันก็จะหลุดหายไปก็เหมือนจะสะอาดนะแต่ก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน <coughs> โอเค อันดับแรก เราก็จะมา ใช้สำลี มีสองตัว มีแบบนี้กับเป็นแผ่น ถ้าให้ล้างตอนนี้มันก็คงจะเยอะมากเลยใช่ปะ อืมคิดว่าเขาก็คิดว่าจะใช้ตัวนี้ก่อนเผื่อของใหม่ ก็ลองดูเห็นเขาบอกว่ามันดีใช่ไหม ก็อยากใช้เป็นแผ่นแบบรีดข้างมากกว่า โอเค เขาไม่บอกให้เขย่านะก็ไม่ใช่เป็นคนชอบเขย่าว่าไอ้ผมหลุด เยอะแล้ว อืม เขาบอกแต้มนิดเดียวขวดหนึ่งขวดนี้ อยู่ได้สามสิบเดือนเขาบอก เชื่อจัง แต่ก็ซื้อมาแล้วอะ ใช่ปะ โอเค ถูถู อืม เฮ้ยหลุดนะ หนามาก เดี๋ยวตกใจนะล้างเสร็จแล้วอะ เสียดายเป็นคนที่ประหยัดมาก ก็คือด้านข้างออก หมด ด้านหน้าด้านหลังนะจ๊ะ แต่หน้าของเราไม่พอแค่นั้นค่ะ อย่าหยุดเยอะเสียดายจังเลยอะเมื่อกี้ สองหยดพอ นะเอาให้เปียกพอ ฉันทำอะไรผิดเนาะ เหมือนฟ้ากลั่นแกล้ง นะจ๊ะ นี่ฉันทำหน้าหนาขนาดนี้เลยเหรอ ไม่อยากเช็ดแรงเลยแต่เป็นคนชอบทำอะไรรุนแรงกับใบหน้ามาก กล้องร่วงกล้องร่วง เขาบอกว่าสิวจะไม่ขึ้นด้วยนะเราก็เชื่อเขาคนเชื่อคนง่าย โอเค ก็เดี๋ยวจะมาต่อด้วยตัว ตัวนี้ ใช้ล้างตาโดยเฉพาะเลยนะเพราะว่าเครื่องสำอางรอบดวงตานี่จะเป็นของเมเบลีนทั้งหมด เพลงเสียงดังถึงแถวนี้นะคะ เขย่า นี่ไม่ต้องเขย่าแต่ประเด็นคือ นี่แหละหน้าตัวจริงเสียงจริงของทองกวาว ปิดสักทีเถอะเพลงน่ะ เปิดเพลงฟังอะไร อ่ามีคนเสนอเพลง Hit That ขออนุญาต เปิดเพลงสักครู่ แล้วเราก็พิมพ์แป้นไทย นี่ Hit That ของ Offspring นะจ๊ะ วันนี้พี่ชาย มาบ้านเพราะพรุ่งนี้จะไปต่างจังหวัดกันแล้ว ก็อาจจะไม่ได้โลกโซเชียล <laughs> ฉะนั้นวันนี้ต้องเคลียร์งานให้หมด นะจ๊ะเพลงล็อกหน่อยล็อกล็อก พร้อมแล้วนะคะ ก็เขย่า ก็หยดลงไป เห็นในคลิปของ คนมีชื่อเสียงมาทำกัน เขาบอกให้แปะไว้อย่างเงี้ยสามสิบวิ แต่เราใจร้อนเว้ย อืม ออกด้วยอ่ะ ตอนนี้เราลงมาคาร่าอย่างหนาเลย มาคาร่าของเรา ซื้อแพ็คคู่นะคะแถมมากับตัวนี้ค่ะสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท อันนี้พี่นัดซื้อให้ ดีใจมาก ใครมีบุญคุณกับเราก็จะปรับประกาศบุญคุณนั้นนะ น้องสาวน่ารักขนาดนี้พี่นัทจะไม่ซื้อให้ได้ไง นัทไหนอยากรู้เดี๋ยวจะบอกนะคะนัทชื่อจริงชื่อณัฐวัฒน์วรรณสิริ เป็นขุยออกมาเลยอะ ไม่น่าล่ะชั่งน้ำหนักถึงเจ็ดสิบ มันหนักเครื่องสำอางเองจริงที่สี่ห้าเองอะ เช็ดให้หมด ข้างล่างเนี่ยสำคัญ I know you but I you คิวไม่อยากลบเลยอ่ะ เดี๋ยวสุดท้ายก็เดี๋ยวค่อยตบด้วยตัวออยหรือไม่ก็เป็นตัวนี้แต่แนะนำว่าไม่ให้ใช้ออยทา ใช้เครื่องสำอางรอบหน้าเพราะว่าออยอ่ะมันก็ชื่อว่าออยนะจ๊ะเป็นน้ำมันนะจ๊ะเดี๋ยวสิวก็จะผุดมาเป็นตออย่างนี้นะจ๊ะ วันนี้ยอมรับว่าแต่งหน้าหนาจริงๆเพราะว่าลบยังไงก็ไม่หมด แต่เขาบอกว่าออยอ่ะใช้ได้ดีนะสำหรับเอ่อเก็บรายละเอียด เราก็ใช้ออยแหละนี่ตัวที่สาม เพราะว่าออยอ่ะมันจะดูดมันจะลื่น เครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยพอมันลื่นแล้วมันก็หลู <laughs> เฮ้ยกูไม่ว่างเปลี่ยนให้มึงนะเว้ยกูอันนี้อยู่ เนี่ยสำคัญมากตรงหัวตานะเพราะเวลาเราทำทำหน้าทำอะไรเงี้ยจะที่หัวตาใช่ปะก็เคยมีครั้งหนึ่งอะทองกวาวเป็นเป็นสิวตรงหัวตา ซึ่งตอนแรกอะคิดว่าเป็นตุ่มอักเสบก็มีอาการคันแต่ทีนี้เว้ยมันเริ่มมันหัวเหลืองมันเป็นสิวหัวช้างตรงหัวตาซึ่งเจอหน้าใครก็ทักว่า ทองกวาวมีขี้ตา ไม่ได้เป็นขี้ตาเป็นจิ๋ว แล้วก็พอมันเริ่มมันหัวเหลืองใช่ปะตัดสินใจ เอาเข็มจิ้ม เราก็ให้แฟนเราจิ้มแหละ จิ้มตรงเนี้ยแล้วก็บีบออกแล้วมันก็แห้งไว้มันยุบวันต่อมาใช่ปะอัศจรรย์โลกมากเลยค่ะ เป็นสะเก็ดเหมือนที่เราบีบสิวออกมา เป็นคนมือชอบแกะก็แกะ ก็แกะนะเขาห้ามแกะก็แกะแล้วมันก็หายเป็นปกติเลยจ้า ตาดำเนอะ ถ้าสวยเหมือนนางเอกสองร้อยล้านเริ่มพี่มาพระโขนงก็ดีดิ เกิดมาได้ครบสามสองก็ดีแค่นี้เลยแย่ เหมือนมันจะลบสะอาดแล้วใช่ปะ แต่อย่างเราอะไม่ได้ลบสิว เออออยเนี่ยใช้ได้แค่รอบดวงตานะคะ เพราะว่า เราอะคิดว่าถ้าใช้ตรงอื่นมันจะเป็นสิวว่าเราเคยเห็นมีคนบอกแล้วแหละ พวกในเว็บเอ่อพันทิปอะไรอย่างเงี้ย อืม เชื่อป้าไอหัวเนี้ยคนขายแม่งยังเป็นสิวเลย มันบอกมันใช้มาหลายเดือนแล้ว แต่เราคือว่ามันไม่เคยใช้หรอก มันพูดไปงั้นแหละ แต่โอเคก็ <sighs> ไม่ลองแล้วจะรู้หรอ ใช่ปะ ทีนี้ก็เหลือคิ้วกับปาก คือปากเขาก็ลงมา เราก็จะใช้ตัวนี้เพราะว่าบอกว่า remove eye and lip เขย่า จริงๆเครื่องสำอางไม่ต้องใช้แพงก็ได้นะ ขอแค่ลบสะอาดแล้วก็ไม่ต้องแต่งหนาออกแดดมากไปก็พอ ดูเหมือนปากไม่ได้ทาอะไรใช่ปะ เช็ดออกมาก็อย่างเงี้ยจริงๆก็เป็นคนปากชมพูเพราะว่าเวลาแปรงฟันชอบแปรงปากแล้วมีครั้งหนึ่งอะคือแปรงปากติดต่อกันมานานมากอะ พอแปรงปากเสร็จปากก็แห้งระเหยแตกแล้วก็มาใช้ลิปของ Skin Food แล้วก็หายเลยจ้า แสบด้วยนะเป็นผื่นเลยอ่ะเนี่ยมีแค่นี้แหละที่ทาปาก เสร็จแล้วไม่ได้ทาอะไร เป็นคนปากไม่ค่อยดำเนอะ และด้านหลังยังชุ่มอยู่เช็ดคิ้ว คิ้วนี่ไม่อยากเช็ดที่ ดูดิแค่นี้นะยังไม่หมดเลยนะคิดดูคิ้วหนา อ่ะอีกอันนึง อืม ยังไม่หมดนะจ๊ะเนี่ย เหนื่อยกับคิ้วอ่ะ อืมพับหน้าพับหลัง ดูดิ คิ้ว เป็นคนเห็นไหมคิ้วเริ่มจางแล้วเพราะว่าเป็นคนไม่มีคิ้ววันนี้แต่งหนาจริงๆนะเนี่ยดูดิปกติไม่เคยใช้ขนาดนี้เลยหลายแผ่นมากเลย อาจจะเป็นเพราะว่าได้ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ด้วยเหอะก็เลยเยอะไปหน่อย เป็นคนที่เห่อของใหม่ แล้วก็เบื่อง่าย ด้วยเสียดายสักช่วงเป็นสามร้อยเรา หนึ่งแผ่น สองแผ่น สามแผ่น สี่แผ่นห้าแผ่น แนะนำว่าอย่าทำตัวแบบนี้ไม่ดีเลยเปลืองนะคะสำลีไม่ได้ผลิตกันง่ายๆทำลายธรรมชาติด้วย ถึงน่าจะไม่สวยแต่ใจอะ save the world เข้าใจปะ ขออีกทีหนึ่ง ก็เขาอยากไม่มีสิวบ้างอยากได้เนี่ยเหมือนทุกๆคนเลย แบ่งกันสวยสิ อืม เช็ดออกไปแล้ว ปกติเนี่ย คิ้วนี่ทองกวาวจะไม่ค่อยใช้อะไรเช็ดนะ ก็คือใช้สบู่ฟอกๆไม่ก็ตัวนี้ จริงๆใช้ตัวนี้ลบก็ได้นะเนี่ยไม่จะลบไปดูทำไม เอานะครั้งแรก เขาบอกว่า ให้ขยี้ขยี้ขยี้ตรงนี้เลยนะไอ้ตัวเนี้ยแบบตรงที่มีสิวเยอะขยี้ขยี้ขยี้ไป หน้าก็เย็นสิจะน้อง โอเค เป็นไง หน้าเปลี่ยนไปหรือยัง <laughs> เอ้ยเหมือนแม่นาคตอนนี้แบบอยู่ในหลุมเลยเนาะ ตอนขึ้นหลุมก็สวยงามอะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นแม่นาคเราคงไม่คิดจะหาพี่มากแล้วแหละ แต่เป็นเรื่องความรักนะจ๊ะ ก็ไปดูมาสามรอบแล้ว ก็สนุกดี ก็แนะนำให้ไปดูกันนะจ๊ะ โอเค หน้าเปลี่ยนไปจากตอนคลิปแรกที่มานำเสนอเครื่องสำอาง ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวเอาเอาไว้ นี่ก็เป็นตอนที่ทองกวาวล้างหน้า แล้วก็เดี๋ยวตอนไหนแต่งหน้าก็จะมาแต่งให้ดู ใครมีอะไรแนะนำแนะนำด้วยนะ จะได้สวยเท่ากันรู้ป่ะ อย่าเก็บไว้สวยคนเดียว อันนี้คือคิ้วที่กันแล้วนะจ๊ะ ที่เคยลงคลิปไปครั้งหนึ่งว่ากันคิ้วอะไรเงี้ย ทำไมต้องตั้งชื่อกันคิ้วบ้านนอก มีคนถามมา เพราะว่าเป็นคนที่แบบไม่เป็นคนเด่นคนดัง แต่งหน้าอาจจะผิดสูตรอะไรเงี้ย เขาอาจจะมองว่าหุยทำเป็นอวดหรือ มันไม่ใช่อย่างนี้อย่างนั้น ก็ก็กูบ้านนอกอ่ะ ก็กันคิ้วบ้านนอกไง แต่ก็ได้ผลไปละ อืม ก็ที่เหลือก็ต้องไปถอนขนคิ้วที่มันกำลังงอกออกมา แต่ช่างมันเถอะ อุ้ยมีไฝที่ปาก แต่ช่างมันเถอะเนาะ โอเค แล้วเดี๋ยวไปอาบน้ำแล้วนะ ก็จะ พอเอาน้ำให้มันโดนหน้า เอาน้ำมาโดนหน้า ก็คือล้างหน้าด้วยน้ำเปล่า แล้วก็บีบตัวนี้ลงไป ทาหน้าอีกทีนึงให้มันสะอาด รับรองว่าคราวนี้จะไม่มีสิว อาจจะซื้อเจลแต้มสิวของยันฮีสิบเก้าบาท เก้าสิบเก้าบาทในเซเว่นนะจะมาใช้กันได้ เห็นเพื่อนบอกว่า ตัวนั้นใช้ดีกว่าของสมูทอีนะ เห็นตูนบอก เราก็เชื่อตูน เราก็จะไปซื้อมา ก็โอเค เขาไปอาบน้ำก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาต้องเดินทาง ไปนครสวรรค์ตอนตีสี่แล้ว คิดถึงทุกๆคนเลยนะ ก็จะมาเที่ยวเผื่อ เดี๋ยวสิบสี่เมษาก็กลับเรา เพราะว่าไปสังสรรค์เฉยๆเขาไม่ค่อยชอบกิน แล้วก็ไม่ค่อยชอบเล่นอะไรเท่าไหร่ แต่ต้องกลับมาทำงานด้วย มีงานทำแล้ว คิดถึงทุกๆคนเลย <laughs>